ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ອອກມາໜອງ สูบปลา ตอนนี้กำลังจูบอยู่ อันนี้คือเจ้าของ
เหี้ยหรือเหี้ยวะนี่
เจ้าของเพิ่น เจ้าของหนอง
เจ้าของเนาะแอนเด้อเจ้าของเนาะ
<laughs> ตอนนี้กำลังออกมา
มามามา มา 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 โอ้ย ส่วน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  ส่วนส่วนนี่ จกอันนี้จกอันนี้ส่วนนี่เรือนี่จก มาขอคิด ขยะขอบใจเด้อ มาสบายดีเจ้ มา นั่งก่อนนั่งก่อน เนาะ
สิพูดได้ยังอันนี้น่ะ
ปลาไหลปลาไหล เยี่ยม แต่ร้อยเช้าได้บัด คือเอียง
แห้งบ่
โอ้ตัว อันนี้เนี่ยมึงซื้อมาแต่ไสเสี่ยว
มันมีขายได้แถวเฮา
โอ้
แถวเฮาบ่มีบ่ไปถามก็ได้
เออ อืมอืมอืม อันนี้เด้สะปั๊มนี่
ปั๊มนี้
อ๋อ
อันนั้นหันมันเป็นเหือนเพราะว่า ไอเย็นออกมาหันนี่บ่
อืม
เขาเอิ้นอันคอนเดนคอนเดนภาษาปากีส
โอ้
ภาษาลาวเขาเอิ้นมันเป็นเหือออกมาเพราะว่ามันเย็นเด้
อืม เอ้าคันเฮาเว้าอยู่นี่มันสิบ่ได้บกได้น้ำนี่
บ่บกแหละ
เออ คันเร่งก็รุ่นลิมิเต็ดสายคันเร่งก็
เออมันไปจังได๋มันคือเอียงแต่ว่า หึเขาต้องเอารถรถรถถอยมาอีกบ่
คิดเอารถนี่ขึ้นมา
รถยังขึ้นเนาะ
โอ้กระแจบ่นี่
กระแจ
เจ๊ได้นี่
อ๋อโต
รีโมทเด้
โอ้รถคันนี้จักบ่ติดก็ไปเว้ย
เอาลูกบ่า
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
อันนั้นเอาใส่อันนั้นเอาใส่
โอ้
เอาเด้อ
ไอ้บ่ เอาหอกเอาหอกเด้อ
แน่บ่ถึง ย้ำมาอีก
เบิ่งเอาจิ น้ำมูลพุ่นน้ำมา อ้าวถึงแล้วบัดนี้
พ่อ
โอเคปะ
ถอยอีกบัดนี้
บ่นับตัวนี้มาพี่ป่ะ ฮะ
ดูน้ำ
บ่ดูดน้ำ
<laughs>
เออแม่นอยู่ ดูดปลาบ่พอไว้ไปไปดูดปลาได้เนาะ
กู กำไม้ดูมันจะ
เอา
เอาทำมันนี้
ปลูกผักจะได้ขุด ตามีแล้วบ่เบิ่งท้าบ่เบิ่งตา แล้วมันในบ้านมาเลย ได้ปะจ๊ะ แม่นเลิกเขา
ไอ้ไอ้ น้องน้องรถไอ้ได้น้อง
อ่าเนาะ
รถไอ้ได้ห้ำบ่
น้ำเบิ่งได้ ติดได้บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันต้องเอาเขาติดได้ของเขาสองตัว จังสิ จังสิ
ขึ้นไปเพียง
มันเด็ดเย็นเด็ดที่เธอ
แน่เรียบร้อยบาดนี้
ได้บ่
เฮ้ย น้อยไหม
ถ่ายป้าเขาลบ ปลา
โอ้ย ไงท้องปลังงาง ไป
นี่ล้างเล็บก็ล้างอะไร นี่ทำไม ทำไมทำไม ล้างเล็บก็ล้างอะไร ทำไม อะไรไปเลย
พี่
เออ ลองจับโตกู
แอนแอนแอน
เออจ้า จ้าเด้อ โอ้ยเปิดจะบกคนง่าย
โอ้ยง่ายง่าย
ง่ายบ่
เออ
ง่ายแล้วบริษัท
ช้าน้ำยูเชียว
สะใจมึงละเซ
อืม เอาเฮ็ด
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, two,
บาย
โอ้แลนมาก้นกี่ทางฮะ
โยกได้ปะ
บ่ได้บ่ได้ว้าวมาเอากระถางมานะอีกอันหนึ่งกระซ้ำก็ได้นี่นี่นี่ถังนี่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 ถังนี่
จริงๆมันบ่ล่มสิพาไปไล่น้ำมองเก่าได้เลยเชียว
แอนเบิ่งใส่แอลนี่
ท้องน้ำแต่ท้องน้ำเลย
เออล้มกันไรได้เตี้ยวฮะ
เอาไว้เชียวมันลม Five, six, seven, eight,
โอ้โอ้ my god โอ้
ten.
my god ไปแล้ว
One.
ไปไป
มาอยู่มือหรอกกี้
กูเสือกูเสือมือมึงแหละ
ตั้งอะไร
ตั้งเลยเนาะ
เขาก็จริงเขาก็แท้
อ่านตัวที่อ่านอะไร
ฮะ
ข้างหลังมึงอ่ะ
เออให้น้ำไหลไป
เออน่าหัวจูบ
โอ้ one two three four five
น้านี่นะน้าดิ
six nine
ฮะใช่ไหม
three
ฮะใช่แล้ว
five เนี่ยอะไร
เชิญนี่หน้ารถนี่หน้านี่หน้ารถยังมีไฟในหน้านี่
ใช่
เอ้บอลนี่มันมนนั่นนี่บอลบอลที่นาที่เนื้อนั่น
นี่วะ
เอ้ยขี้เหงื่อนี่เออบอลบอลนี่แหละ
นี่
ขี้เหงื่อนี่นะนี่บอลนี่
โอ้โห
เอาอย่างนั้นก็ได้การ
ไปพุ่นแล้ว
เอ้บอลก็กินมาแน่เลยเออได้แล้ว
นี่
แล้วบอลบอลตรงใหญ่มันบอลคือบอลคือ บอลคือเราขึ้นมา
ฮะ
ออกบ่
มันออกแล้ว
น้ำอยู่นะน้ำ เออนั่นแหละ
บ่ออกแล้วออกแล้ว
ได้ก็ก็ต้องไปเที่ยว คนละเสียปลานะ
ยัง
อย่าไร
ยังยังปลาคอ
เกี่ยวมาเกี่ยวมา เออ
เอาแม่ฮะปลาหน่อยนะ
เล่นแง่รถ รถไปได้เสียกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปเฮ้ย มาเลย มาแล้ว คนลงเลยครับ เออแค่นั้นแหละ เมื่อซี่กับกูบ่
เออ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 
เอากับปู
เอาเอา
เออแค่นั้นแหละดูดู เอาไปเลย นี่ไปเลย เอาลูกเอาลูกมาเลย
งั้น ปูปลากุ้งหอย
หอยครบเลย กูสิสั่นแล้วป่ะเนี่ย
เออ
กูสั่นป่ะ
แง่ บ่ได้นะนี่ นี่ นี่เหรอ เออ กูลงพุ่นเลยบ่จัก ลงพุ่นแล้ว
ไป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 ต้นสมบูรณ์ก่อน
โอ้ย
มามาที่ทางน้ำมา
มามาเอาละมา
จะจบใช่ไหม ไปไปไปตั้งกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปั้นขึ้น
แอน
ปั้นขึ้น
แอน
ก็ถึงว่า
แอน มันติดตรงนี้เปล่าเนี่ยโกยดินตรงนี้ออกเนี่ย
อะไร ได้แค่นี้ลุง
เออน่ะมันติดน่ะ
ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออก่อนนะ สาว
ผมโกยดินข้างหน้าออกก่อน
จะถือเครื่องมาฮะ นี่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 
ใช่ใช่ไปจับไหม
ลุงว่ามันติดตรงนี้มั้งแอน
ไม่น้ำมันไหลอยู่ไม่เอาน้ำตัวนี้ โกยดินตัวนี้ออกก็ได้นี่
นี่
โอ้
ว่านะ
ถือมาเลยเด้อกะกะกะถัง
พอพอไปเอาถังก่อนไปเอาถังก่อน ไปปลาคอสิเล็ก
เฮ้ย
เนี่ย โอ้มันยังลงไม่ถึงเนี่ย
ได้ปะ
มันรุดมันรุด มันรุดลงพื้น นี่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 
นี่ไง
โอ้คืออะไร โอ้ย
ได้แล้ว ตัวใหญ่ เกือบไป ตัวใหญ่ดิ พี่ป่า อ้าวตัวหนึ่งอยู่ที่ไหนอยู่ เฮ้ยคนละถังบ่
ลงมาถังหน่อยลงเลย
อย่ามันไปบ่ เอาลงมาลุ่มไปเป็นนังจัน มันกี่ข้านย่างขึ้นไปฮะ
พวกกระปาก ได้นะ
คือคือยังนี่เนาะได้แล้ว
ถ้าแน่ถ้าแน่คนตำอยู่พี่คนตำอยู่พี่ เฮ้ย มาเนี่ย มาเนี่ย ลุง เอาเปล่า สปองเอาปองเอา ทำปลาให้เขาหน่อยไอ้นั่นไอ้ม็อก นอกหัวมันเฉย ผู้หญิงเขาไม่กล้าทำเนี่ยปลาช่อน ไม่ดูปองหน่อย ไม่แน่ ตัวตัวใหญ่นอกรถ
มาบาร์บี้ไปลอง
จะแตกแล้ว ลงไปนะฮอดสีฟ้าแล้ว
บ่ถือ
ไปขึ้นไปลูก อันนี้ปลาคอด้วย ประมาณ
มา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 ว่ากันก่อน มึงสิเอาบ่กูก็นึกให้กูเอา
เอาไปเรียนมันอยู่ด้วย
ตื่น ว่าแล้ว นอนอยู่ดีๆ เอาขึ้นลูก
โอ้ย
สิป้าเบิดบ้าผู้เดียวนะ ไปแม่
จูให้ใส่กันหมด
อืมนี่เขาสุดน้ำปลาขอเนาะ
อืม
ผมเสียบ
อืม
ฉีดมันน่ะกินแต่หัวยันขี่ปลาขอ
ลองกลับด้วย
หึ
ลองกลับด้านหมายถึงว่ากลับกลับคำว่านะกินถึงพยันขี่นะ
กินแต่
ยันขว
ยันหัว
เราซื้อถ่ายตำสมด้วยอ่ะ
อืม
เอาอยู่ดูเอาที่เอา
อย่างไร
ทำไมนะ
ตัวอยู่รถนะ
เอออยู่รถผู้
เข้าโจรได้นี่
กับพูด
เขาเขาพูดเขาพูดมา
เห็นแล้ว
อิ่มเลยบ่ทันอิ่มเอ้ครับ
โอ้ยปลาบกเกลือตีนี่ทุ่งมันขึ้นหน่อยครับ
ป้าหิว
ไปอยู่
เพิ่นบ่เห็นเพิ่นน่ะบ่เห็นดอกบ่เห็นดอกเอาก็สิไปเอาหมักถั่วได้บ่เนี่ย
ใช้ในงานคนแก่จะบาปไหม
เอาเอา
เป็นสิคมแล้วผักกระเดา
เฮ้ย
หยอกกล้อง <laughs> อ่ะอ่ะมาก็หยอกกล้องคนก็หยอกกล้อง
มีไก่กับทำท่าน
จะได้ในนอกกล้องอยู่คนหนึ่ง
อะไร
จูบนะ
จำเดียวไปเลย
เออซ้ำนี่แหละ
ยากนี้นะ
เดือน
เดียว
อืม
แล้วเดือนนี้บ้าง
ไม่ได้เนาะ ไปไกลเอาหมักถั่ว
ไปซื้ออันบอกกันจะไปซื้อนะ
อยู่ในกระเป๋าในในในถุงส่งอยู่ในบอลเดียวกันส่งที่ส่งเข้าไปลง
ปีกายนี่ตีมันมีแต่ตัวใหญ่พญาปฏิมตัวหนึ่งใหญ่ตัวบางใหญ่หนึ่ง
กูได้เอาเห็ดหลุดมือเนาะ
โอ้โหเกือบไม่ได้กินมันนี่ก็ได้แค่แต่หาโปมได้จะไปเอายืมโปมก็จะมาใส่
อืม
ป่าพอกมาแต่เช้าพุ่นมาโปมไปดูดน้ำเพิ่นว่า
เขาเขาอยู่ภายหน้าคือกัน
เออ
กันกะ
มีในป่าเนาะ
โอ้ค่ะเว้ย
มัดเอาบ่บ่บ่กี้
โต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 
เออมัดได้เนาะเสื้อกันเลยเนาะ
เออมัดแผลม่วนได้นอนฟังเสียงสโนวาว
จะพูดว่าดอก
สินอนแล้วมาแรงสินอนนี่มาแรงเอาบรรยากาศกับเมียก่อน
นอนพี่ปะ อืมเสียดายเดียว
สุดๆสุดๆไปเลย
คอมเมนต์มันนี้เป็นวันเช้ามื้ออื่น
นอนแล้วเนาะ
อืม
เต้นก็มีมันเต้นใหญ่อยู่เฮ้ยนอนได้สี่คน
เอาแล้วต้องต้องต้องได้กลับเด็กอื่นเตรียมไปเสาไปเชี่ยวเพิ่นพูดอยู่กันก็ได้เอาได้ผมไปหาโมง
แซ่บนะเชียร์ผักกระเดา
อืม
เอาไว้จะปลาเนี่ยกินแต่ผักกระเดา
นี่ก็
ไม่ต้องกินปลาดอก
กินยังปลาเอามาเสียบผักกระเดาเออพอยาเลยกินปลา
เปิดให้กินแต่ปลา
เออ
ครับอมนอนก็ได้เลย
เนาะ คนคนบ้านก่อนนะ บ่กินเนาะต้มไก่ มันกินหมากหัวต่อ
อืม
เสียเมื่อนั้นโยผักกระเดานี่
เพิ่นว่าแซ่บแต่เพิ่นว่าแซ่บ
บ่
บ่กินได้ต้มไก่นี่วะ
เอาเมื่อนั้นบ่ผักกระเดานี่ ว่ากินบ่
บ่กินอีหลี
ฮะ
เพิ่นก็ย่องป้าแต่บ่กินช่องแซ่บใช่ป่ะ
ผักกระเดา
พอแล้วกินอยู่นี่แหละ
นี่เราบอกเมื่อนะวีละนะ
กินแต่ กินแต่ผักอะนะ
อืม
เมื่อว่าจะ
ต้มไก่บ่กินเลย
ขึ้นหายก็จะเมื่อ
เอาอยู่
ตากแดด
ขึ้นได้ยังไง
เอาบ่เฮาก็สิเอาอยู่ หน่อยหนึ่งมันลวกอืมลวก
เออ
ขึ้นเอาเองค่ะ
เบิ่งหูมันนำเลย
ก็เป็น
โอ้ย บ่ได้ดอกพวก
ก็ยังกินข้าวใช่
อย่าต้องเรียนกันเด้อ
กูบัน
โอ้เดี๋ยวมัน
หากินตับส้มบัน
กอกสองละ
คุยกินแต่เสียบเลยเนาะ
อ่านได้ได้บ้าง
จ้าก็จะไปกิน ว่าอ่ะ
ไม่หาไม่แค่ เจ็บอ่ะบ่
ครับ
งออะไรปะ
ไปเบิ่ง
อยากปากแตกเด้
นี่ยัดใส่ประคอ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง
อืมเราลงแล้ว
โทษมันติดปากเลย
สิเบิ่งกัน